สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr
เว่นเวอร์
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง ENHYPEN
ENHYPEN
ก็คือปล่อยมาเมื่อวานเนาะที่ สิบสอง
ใช
แต่ว่า
่
เกิดเหตุขัดข้องบางประการแล้วก็เลยมาถ่ายวันนี้
ก็คือแบบอดใจรอพยายาม่
ใช ก็คือ
หลีกเลี่ยงทุกอย่าง
เพลงที่เราเพิ่ง comeback มาเนาะอ่านว่าอะไรวะเนี่ย แทมแทมมันเดสเหรอช่างมันเถอะ เขินนะเวลาอ่านผิดอะบ้าบอ
อ่ะเดี๋ยวเราช้าเราไปฟังเพลงกันดีกว่า
ไปค่ะเรามาเนิ่นๆน้อง โอ้ย อืม
โอ้
หล่อมากลูก อืม โหเจคหล่อมากอะ แต่หล่อทุกคนเลย มีความเป็นแบบพ่อหนุ่ม high school อะ
และเป็น high school ที่มีความอินเตอร์นิด
เออโอ้ยซองมูน โอ้ยหล่อมากอะ เบา มันมีความแบบมีอันนี้หรือเปล่าอ่ะแบบ มีเวทมนต์เหรอ
ๆแต่ฉันว่าเพลงนี้ซอนอูดูโตขึ้นนะ ด้วยสีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้ยหล่อแบบหล่อไม่ไหวอะหล่อแตกแตน
โอ้ย
พี่ซึงก็ดีอะโอ้ยดีทุกคนเลยอู้อะไรเนี่ย โอ้ย
โอ้
ใจน่ะ ใจฉันน่ะ โอ้ อืมอือหือ อื ม โอ้ โอ้ย รอบนี้คือแบบ
โอ้
ดีมาก
ซารูโตจริงๆนะโตแบบแล้วหล่อแบบมาก
ใช่ นิกิก็โต เริ่มโตแล้ว
เออ โอ้โห
โอ้โห
แต่ละคน
ตอนอารมณ์ลงเมื่อกี้ก็คือแบบโอ้ยตายตายโอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันดีขนาดนี้อะลูกงงอ่ะ อือหือ วันนี้โอ้ยผู้ชายเปียกน้ำอ่ะ อะไรหรอกโอ้ยตายแล้วเจ๊ก อะไรวะเนี่ย
เพลงนี้ให้นะคือหล่อทุกคนจริงๆแล้วแบบ ชุดเชิ้ตคือแบบดี
ใช่ โอ้ย
เนี่ยเซตตรงเนี้ยดีมากนี่เนี่ย
ใช่ดีไม่ไหวงงอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับ ยังไงนะแต่ว่ามันเหมือนมีเพลงต่อแหละ
ก็น่าจะเหมือนทุกครั้งเขาน่าจะมีสองเพลงน่าจะมีเพลงหนึ่งปล่อยมา
ใช่ที่เป็น เอ็ม วี อะแต่ว่าเหมือน stage อะปล่อยเพลงมาแล้ว
อืม
ไว้รอดูก่อนว่ามีปล่อยมาเปล่า
แต่ฉันเห็นคนในทวิตมีคนพูดว่าแบบว่า น่าจะมีเรื่องราวแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
อ่านี่ไง
เป็นเรื่องราวแบบ
Dark the อ่าอ่า Dark the Blood Moon อะไรไม่รู้ แฮ่ กลับไปก่อนนะคะ come back ไว้ค่ะ หวีแกงน้องเอาอันนี้ดีกว่า ดี ไม่ได้โฟกัสเพลงเลยฉันอะฉันโฟกัสผู้ชายจะบอกเลยฉันโฟกัสผู้ชาย
ฉันก็โฟกัส ทุกคนเหมือนกันแต่ว่าเพลงโดยรวมสำหรับฉันโอเคดีคือมันเป็นมันเป็น
อืม พอพอ
feel ประมาณฉันที่แบบติดหูอะ
อืม อืมอืม
เออแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออ แบบดีและชอบแบบว่าคือครั้งนี้
คอนเซปต์เขาดีอยู่นะ
สองเพลง สองเพลงแรกตอนนั้นของครั้งก่อนอะที่ทำไปคือมันยังมีความ คือเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยสดใสมาก
ใช่มันดูแบดๆนิดนึง
อันนี้มันสดใส อันนี้มันจะเห็นหน้าทุกคนชัดเราเลยได้เห็นความหล่อของทุกคนแบบ
อืม
มาก
ฉากที่ทะเลอ่ะพูดเลยว่าตายที่เปียกน้ำขนาดนั้นอ่ะตายตายเลยฉันตาย
คือแบบดีจริงๆแบบมากๆทุกคนเลยอ่ะแบบทุกคน เอ็ม วี นี้คือให้ทุกคนเลย
ฉันเกือบหลวมตัวไปซื้อบ้ามแล้ว ฉันท่องไว้
อ้าว
เราต้องเบาๆก่อนเราต้องเบาไว้เราจะแบบว่าอืมนะเรามันหลายด้อมไปแล้วไงเราจะต้องแบบใจเย็น
เอาแล้ว แล้วไม่ซื้อบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักเพื่อนก็คือไปหาซื้อการ์ดก่อน
เออ ก็ต้องแบบช่องไว้ เพราะว่าฉันตามเอ็นจีหลายคนมาก
ก็ ก็หล่อทุกคนเนาะว่าไม่ได้
อืม ใช่ หล่อหล่อทุกคน ก็คือหลายด้อมแล้วต้องแบบเบาก่อนมันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเออใครที่ยังคงฟังกันหมดแล้วแหละ ก็ไปฟังกันเรื่อยๆนะคะ ช่วยปั่นวิวนะน้องหล่อมาก
ใช่
หล่อไม่ไหวอะทำไงดี
อ่ะเรารีบจบคลิปนะคะเพื่อนจะได้ไปดูต่อ
เออใช่ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย